หลายๆคนถามมานะคะว่าแชมพูผมดำใช้ยังไงคะครูพี่ตุ้มจะบอกแบบนี้ค่ะว่าอันที่จริงเราก็คือมี วิธีการใช้เหมือนแชมพูทั่วๆไปก็คือเหมือนแชมพูที่เราสระผมทั่วๆไปนะคะอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยสามารถใช้บ่อยได้ที่เท่าที่ต้องการอย่างครูพี่ตุ้มเองเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายเกือบทุกวันครูพี่ตุ้มก็จะสระเช้าสระเย็นไม่เป็นปัญหาเลยนะคะเราแจก tester ไปประมาณสักโอ้โหร้อยกว่าคนนะคะปรากฏว่าไม่มีใครแพ้เลยสักคนเดียวนะคะอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยมากๆครูแล้วมันใช้ยังไงล่ะคะเนี่ยต้องฟังจากปากเจ้าของแบรนด์นะวิธีการใช้ก็คือเราสามารถสระอ่าเหมือนแชมพูปกติทั่วๆไปเลยทุกคนขาก่อนใช้นะคะก่อนจะเปิดขวดให้เขย่าก่อน เพราะว่าสมุนไพรสีดำเนี่ยมันมันด้วยมันเป็นสมุนไพรแท้ๆมันไม่ใช่ยาย้อมผมเนาะเป็นส่วนผสมของอ่าสมุนไพรที่มีฤทธิ์สีดำแล้วก็มีสีดำจริงๆเช่นเฮนน่าเอยนะคะเทียนกิ่งเอยอ่าใบครามเอยอะไรอีกอะอ่าเนี่ยอยู่ตรงหน้าครูเนี่ยอะไรน่ะ ใบย่านางเอยหรือแม้แต่อัญชันเอยเขามีฤทธิ์สีดำนะคะดังนั้นแชมพูส่วนผสมของสมุนไพรสีดำเนี่ยเขาจะไปทำให้ เส้นผมของเราที่หงอกขาวเนี่ยค่อยๆดำขึ้นดำขึ้นดำขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีปัญหานิดหนึ่งตรงที่มันจะตกตะกอนนะคะก่อนใช้ขอให้ทุกคนเขย่าขวดนะคะแล้วก็เปิดใช้นะคะแล้วก็สระตามปกติเลยทุกคนค่ะแล้วก็สระเสร็จเนี่ยอย่าเพิ่งล้างออกนะคะทิ้งไว้นะคะห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีทุกคนค่ะ มีคุณยายวัยเจ็ดสิบกว่ามาบอกครูพี่ตุ้มว่ายายทิ้งไว้เลยก็คือเหมือนเราย้อมผมอะทิ้งไว้เลยนะคะทิ้งไว้ประมาณสัก สี่สิบนาทีนะคะปรากฏว่า พอล้างออกเนี่ยสีผมเปลี่ยนไปเลยจากขาวโพลนทั้งหัวเนี่ยสีผมเข้มขึ้นดังนั้นนะคะมันปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยสามารถทิ้งไว้นานๆได้เลยโดยไม่เป็นปัญหาเลยทุกคนค่ะมีเวลาทิ้งไว้เลยค่ะสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีอ่าครึ่งชั่วโมงได้เลยไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดแล้วสีผมก็จะเปลี่ยนไปเร็วยิ่งขึ้นนะงอกจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นไวยิ่งขึ้นแต่สมมุติว่านะคะไม่มีเวลาจริงขอให้ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำเปล่าปกตินะคะสีผมนะคะจากงอกๆก็จะค่อยเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นใช้ไปผ่านไปประมาณสักสองอาทิตย์นะคะจะเห็นผลชัดเจนเลยว่าเฮ้ยทำไมงอกอ่ะมันสีแบบเปลี่ยนเป็นสีเทาละนะคะเปลี่ยนเป็นสีออกน้ำตาลละนะคะแล้วก็จะไม่ต้องย้อมงอกอีกต่อไปเหมือนผมเจ้าของแบรนด์ค่ะตอนนี้นะคะครึ่งปีแล้วไม่ได้ย้อมปิดงอกอีกเลยทุกคนค่ะ